โอ้ยโดนน้ำวนดูดไปแล้ว
Ba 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 ba.
ถึงแล้วครับมาถึงเขื่อนป่าสักแล้วนะครับผม เดี๋ยวพาวันนี้พามาดู ความยิ่งใหญ่ครับ หน้าเขื่อนป่าสักนะครับ โอ้อลังการมากครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมพาเดินไปดูใกล้ๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีนานานะครับนักตกปลานะครับแล้วก็ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูวิดีโอนี้นะครับผม วันนี้เช้าวันที่2เดือนตุลานะครับผมก็ ผ่านแวะมาดู เขื่อนป่าสักนะครับผม หลังจากที่สถานการณ์น้ำช่วงนี้ค่อนข้างจะวิกฤตนะครับทางโซนภาคกลางนะครับ ก็ เมื่อคืนนี้ผมก็ผ่าน หนองแคมานะครับ คลองระพีพัฒน์นะครับที่มีการผันน้ำนะครับให้เบี่ยงมาทางคลองระพีพัฒน์นะครับผม น้ำนี่แตะขอบตลิ่งเลยนะครับ แถวแถวหนองแคนะครับน้ำแตะขอบตลิ่งนะครับสูง เกือบถึงตลิ่งนะครับห่างตลิ่งแค่ไม่ถึงเมตรนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ50เซน20เซนเป็นบางจุดนะครับผมบางจุดก็มีวางกระสอบทราย ที่ขอบ วางกระสอบทรายที่ข้างถนนนะครับข้างคลองระพีพัฒน์นะครับผมวันนี้เช้ามาก็เลยตั้งใจจะพาทุกท่านนะครับมาดู สถานการณ์น้ำนะครับมาดู บานประตูที่เขื่อนป่าสักนะครับตอนนี้เปิด เต็มทุกบานนะครับผมทั้ง7บานนะครับเปิด 100% นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะครับผม ไปดูกันครับ เดี๋ยวลงไปดูใกล้ๆครับ โอ้โห ทางลงครับ ข้างหน้าก็มี นานาตกปลานะครับมากันแต่เช้านะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้ตกปลาครับเรามาดูน้ำเขื่อนครับ ได้ไหมครับ
ยังเลยมีได้สองไม้เอง
โอ้นะครับ ปกติตรงนี้นี่สูงประมาณ 20-30 เมตรนะครับตอนนี้น้ำเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูข้างบนสันเขื่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านบนนะครับว่าด้านบนปริมาณน้ำจะมากขนาดไหนนะครับ ข้างบนตรงนี้ห้ามเข้าไปในนี้นะครับ ดูครับโอ้โห น่าจะพาลูกไหลมากับน้ำครับ ชะโดครับ ลูกคอกนะครับ หน้าบานเลยนะครับไหลมาจนถึงหน้าบานเลยนะครับ โอ้น่าสงสารนะครับ ลูกน่าจะว่ายไปไม่ได้นะครับ เลย ว่ายมากับลูกนะครับ ตัวฝูงลูกคอกน่าจะสวนกระแสน้ำออกไปไม่ค่อยได้นะครับ หายไปแล้วครับ ไปกับกระแสน้ำวนไปแล้วครับ มาอีกแล้วครับ โอ้ตัวใหญ่มากครับ นั่นนะ ลูกคอกนะครับฝูงลูกคอกชะโดนะครับ ชะโดมาอีกแล้วครับ โอ้ยว่ายออกไม่ได้ครับ พาลูกมาติดอยู่บานประตูนี่แหละครับ ไปกับวนไปกับกระแสน้ำอย่างนี้นะครับฝูงลูกคอกน่าจะ สวนกระแสน้ำไม่ได้ครับ โอ้ยโดนน้ำวนดูดไปแล้ว โอ้ยอย่าว่าแต่คนเลยครับที่ได้รับผลกระทบนะครับดูครับ โอ้ย โอ้ยโดนน้ำหมุนลงมาแล้วครับ นะครับ โดนตรงนี้มันเป็นน้ำวนดูดลงนะครับ โอ้ช่วยกันเลี้ยงลูกครับ ปลาชะโดนะครับ นี่เรียกอะไรครับชะโดติดเขื่อนนะครับ ไม่ใช่ชะโดชนเขื่อนนะไม่ได้ชะโดติดเขื่อนนะครับ ครับ นี่ครับ น้ำเต็มบานนะครับ นี่ก็ถือว่าไม่ได้เปิดสุดนะครับ อลังการมากเลยนะครับ นี่ก็ถือว่า น้ำยัง ไม่สูงมาก นะครับ ทุก เมื่อประมาณปี54นะครับตรงนู้นนะครับก็คือ เต็มขึ้นไปนะครับเต็มริมตลิ่งตรงนู้นนะครับ ตรงต้นไม้ตรงที่เห็นขาวๆตรงปลายนิ้วผมนะครับตรงนั้นก็คือน้ำท่วมขึ้นไปถึงเลยนะครับตรงพื้นข้างหน้านั่นคือมีน้ำแตะๆเลยนะครับ แต่อันนี้น่าจะระบายออกไปเยอะพอสมควรแล้วครับผม นี่นะครับ เต็มไวมากเลยนะครับสัปดาห์ที่แล้วยังไม่มีน้ำมาถึงครับพายุลูกเดียวครับผม โอเคเดี๋ยวพาไปดูด้านนู้นครับ ครับตรงนี้ห้ามเข้านะครับ บริเวณบานนะครับห้ามเข้านะครับ บานประตูนะครับ นี่เราเดินอยู่ขอบด้านข้างได้ครับ นี่มีร้านค้ามาด้วยนะครับ ร้านค้ามาขายของแปลว่าน่าจะมีนักตกปลามาเยอะครับ เมื่อกี้เราเดินมาจากฝั่งนู้นนะครับ เดินลงขั้นบันไดครับ ดูครับ ระดับน้ำในเขื่อนนะครับน้ำท่วมสูงจนถึงตรงปลายนิ้วผมเลยนะครับถ้าดูฝั่งในเขื่อนนะครับด้านในเขื่อนนะครับน้ำจะอยู่ประมาณปลายนิ้วผมนะครับ สูงประมาณ เป็น10 เมตรนะครับระดับน้ำตรงนี้นะครับดูความแรงครับ ข้างหน้าเรานู่นนะครับตรงนู้นนะครับตรงปลายนิ้วผมตรงนู้นนะครับก็จะไปเชื่อมกับ อีกเส้นหนึ่งนะครับก็เป็นแม่น้ำป่าสักเหมือนกันนะครับแต่จะมีบานเปิดสำรองนะครับบานเล็กผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับอยู่ตรงนู้นก็จะเปิดออกมาเหมือนกัน ตรงนู้นนะครับก็จะเป็นตรงที่บรรจบกันนะครับ สามแยกนะครับ ตรงปลายนิ้วนะครับเป็นสามแยก ยังอยู่นะครับ ลูกคอกชะโดคู่นี้ครับ พ่อคอกแม่คอกนะครับ ลูกติดน้ำวนครับพาลูกออกจากน้ำวนไม่ได้ครับ ก็เอาละนะครับนะครับคลิปนี้ไม่ได้พามาตกปลานะครับคลิปนี้พามาดูน้ำเขื่อนนะครับ บานประตูเขื่อนครับเช้าวันที่ 2 ตุลาคมนะครับผมปี 64 นะครับ เปิด ครบ 7 บานนะครับผม น้ำค่อนข้างแรงมากเลยนะครับเป็นห่วงท้ายน้ำนะครับ สำหรับ ท่านที่อยู่ท้ายน้ำนะครับโซนภาคกลางนะครับเลยหนองแคลงไปนู่นนะครับน่าเป็นห่วงมากเลยนะครับผม จากสถานการณ์นะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน ปลอดภัยจากน้ำท่วมแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม สำหรับท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเพื่อขวัญกำลังใจนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปตกปลานะครับผม <laughs> คลิปนี้มาดูน้ำเขื่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับ NAVA CHANNEL ครับผม